สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fit Firm Fun นะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมมาแชร์เทคนิคนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณอยากจะลดพุงนะครับหรือสร้าง Sixpack ของคุณเนี่ยนะครับคุณต้องฟังนะครับ3เคล็ดลับนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากเสียเวลากับมัน เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเคล็ดลับนะครับจะเป็นยังไงบ้างถ้าอยากจะลดพุงอย่างจริงจังครับ เคล็ดลับที่1เลยนะครับนั่นก็คือพุงของเราไม่ได้ยุบเป็นอย่างแรกมันจะยุบเป็นอย่างสุดท้ายนะครับบางคนอาจจะเสียเวลานะครับว่าซิทอัพวันหนึ่งเป็น100ที crunch twist เป็น10 ทีบางทีเช้าบ้างเย็นบ้าง2ครั้งต่อวันเลยนะครับแต่ว่าทำไมพุงมันไม่ยุบเลยอ่ะ นะทำไมไม่ยุบเลยนะครับผมซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับแทบจะ 90% ของคนทั่วไปนะครับผมพุงนะครับจะยุบเป็นอย่างสุดท้ายมันจะค่อยๆยุบจากส่วนปลายของร่างกายก่อนนั่นก็คือขาแขนมั่งแล้วค่อยไล่ มาจนถึงในพุงของเราเนี่ยพุงของเรามันจะยุบเป็นอย่างสุดท้ายนะฮะมันไม่ได้ยุบอย่างแรกนะครับมันจะมีคนส่วนน้อยนะครับที่พุงจะยุบเป็นอย่างแรกๆแต่ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่นะครับพุงเนี่ยมันจะลดเป็นอย่างสุดท้ายไม่ได้ลดเป็นอย่างแรกอันนี้คือเคล็ดลับที่1นะครับมันไม่ใช่หลักการที่มันจะลดเฉพาะส่วนได้ง่ายขนาดนั้นเคล็ดลับที่2ครับผมการเล่นหน้าท้องมากๆนะครับไม่ได้ทำให้คุณลดพุงได้ ฟังไม่ผิดหรอกครับเล่นหน้าท้องมากๆไม่ได้ทำให้คุณลดพุงได้นั่นเองนะครับการที่จะลดหน้าท้องได้นะครับมันต้องทำ2อย่างนี้ควบคู่กันก็คือการออกกำลังกายนะครับแล้วก็การคุมอาหารอย่างจริงจังนั่นเองนะครับในการออกกำลังกายนะครับบางทีคุณอาจจะออกกำลังกายแบบซิทอัพอึบอัพเยอะๆใช่ไหม กล้ามท้องกล้ามเนื้อของคุณน่ะมันแข็งแรงนะครับแต่มันยังมีชั้นไขมันน่ะบังอยู่นะครับฉะนั้นคุณต้องทำ2อย่างเนี่ยควบคู่กันนะครับก็คือออกกำลังกายแล้วก็คุมอาหารอย่างจริงจังนั่นเองครับถ้าเกิดว่าการออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อเสร็จเรียบร้อยไปแล้วเนี่ยคุณก็คุมอาหารครับผมมันจะทำให้การเผาผลาญจากการออกกำลังกายเนี่ยลดชั้นไขมันให้มันน้อยลงพอมันน้อยลงเสร็จปุ๊บกล้ามเนื้อของคุณน่ะที่คุณทำมันทุกวันน่ะมันจะค่อยๆแข็งแรงพัฒนามากขึ้นจนมันแห้งลีนจนกล้ามเนื้อหน้าท้องหรือ Sixpackของคุณน่ะชัดรวมถึงส่วนอื่นๆของร่างกายด้วยนั่นก็คือเคล็ดลับที่2ส่วนเคล็ดลับที่3นั่นก็คือการปรับการทานอาหารนี่แหละสำคัญที่สุดการคุมอาหารสำคัญที่สุดเรานะครับควรจะกินอาหารนะครับให้ถูกตามหลักนะครับกินเป็นมื้อๆเลี่ยงการกินจุกจิกไปเลยไม่ต้องกินจุกจิกนะครับกินขนมนู่นนี่นั่นในระหว่างวันกินนั่นกินนี่กินขนมของหวานชานมไข่มุกถ้าเราเลี่ยงได้นะครับมันจะลดส่วนเกินจากการกินอาหารเราเนี่ย ของร่างกายถ้าเกิดว่าสมมติคุณไม่ออกกำลังกายเลยแล้วคุณกินพวกเนี้ยบ่อยๆทำจนเคยชินมันจะทำให้มี ส่วนเกินของร่างกายเยอะนะครับผมแล้วก็ลดอย่างอาหารที่เป็นของทอด ลดได้ลดนะครับของหวานของมันของเค็มคุณควรจะเลี่ยงนะครับถ้าเกิดว่าคุณลดไม่ได้คุณตัดไม่ได้คุณแค่เลี่ยงอย่างเช่นคุณกิน ของหวาน5ครั้งต่อวันคุณก็เลี่ยงเหลือ4เหลือ3เหลือ2คุณก็ค่อยลดไปครับมันใช้เวลาครับผมให้นึกภาพจินตนาการว่าร่างกายของเรากว่าที่เราจะมาอ้วนเนี่ยเราใช้เวลาอย่างน้อยเป็นเดือนๆเป็นปีๆแล้วอยู่ๆเนี่ยเราจะมาลดภายใน 2-3 วันใน5วันในเดือนนึงมันเป็นไปไม่ได้นะมันเป็นไปไม่ได้เลยคือเราต้องใช้เวลาเช่นเดียวกัน ซึ่งทำแบบนี้มันจะมีผลในระยะยาวการลดน้ำหนักการลดไขมันที่ดีคือการค่อยๆลดมันค่อยๆทำมันไปเรื่อยๆซึ่งผมเชื่อว่าผลในระยะยาวมันจะดีอย่างแน่นอนขออนุญาตยกตัวอย่างของผมนะฮะช่วงแรกที่ผมฝึกออกกำลังกายใหม่ๆผมอยากมี Sixpack มาก ผมซิทอัพทุกวันผมเล่นหน้าท้องทุกวันเช้ากลางวันเย็นบางทีเนี่ยแบบเล่นตลอดเลยนะครับมันไม่ลดพุงเลยจริงๆนะฮะซึ่งผมมาทำ3เคล็ดลับเนี่ยครับมันลดจริงๆนะจนผมมีแบบนี้นะครับมีแบบนี้นะมันมีจริงๆนะครับมันทำได้จริงๆนะเคล็ดลับเนี่ยถ้าคุณลองปรับทัศนคติหรือ mindset ของตัวคุณให้มันเป็นไปแบบนั้นแล้วคุณทำในแบบมีแบบแผนผมเชื่อว่ามันเป็นไปได้จริงในอย่างที่คุณต้องการนะครับนี่ก็คือ3เคล็ดลับนะครับบอกเลยว่าปัจจุบันเนี่ยที่ผมมี Sixpack ผมเล่นบริหารหรือออกกำลังกายในส่วนของหน้าท้องอ่ะเดือนหนึ่งไม่เกิน2ครั้ง2ไม่เกิน3ได้อะเต็มที่เลย2ครั้ง2ครั้งเท่านั้นเองนะครับแล้วออกกำลังกายส่วนอื่นเนี่ยมันจะค่อยๆลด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 จนหน้าท้องมันชัดไปเองซึ่งผมเล่นหน้าท้องให้มันแบบมีเป็นทรงชัดแล้วก็ดูสวยเฉยๆแต่จริงๆอ่ะมาจากการคุมอาหารเชื่อว่าถ้า 100% 70% คุณเน้นไปในทางคุมอาหารครับแล้ว 30% คุณไปเน้นการออกกำลังกายคุณอาจจะคาดิโอด้วยกับเวทเทรนนิ่งด้วยนะครับผมเชื่อว่ามันจะประสบผลความสำเร็จแน่นอน เชื่อได้เลยนะฮะฟันธงได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะมี Sixpack หรือลดพุงไวๆคุณลองนำ3เทคนิคนี้ครับไปใช้ดูสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์สำหรับคุณนะครับผมช่วยฝากกดไลค์ให้ผมแล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับและที่สำคัญถ้าเกิดยังไม่ได้กดติดตามหรือ Subscribe ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมและยังเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆอีกด้วยนั่นเองนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ